ผ่อนหลังแรกยังไม่หมดจะผ่อนหลัง2ได้ไหมสำหรับคนจำนวนมากการมีบ้านหลังเดียวในทุกวันนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์อีกต่อไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนที่เพิ่งแต่งงานใหม่ อยากจะไปสร้างครอบครัวในบ้านหลังใหม่ หรือพ่อแม่ที่อยากจะมีบ้านอยู่ใกล้โรงเรียนของลูก หรือคนที่ทำงานออฟฟิศค่ะ อยากจะมีคอนโดใกล้กับออฟฟิศของตัวเอง นี่ยังไม่นับรวมนะคะสำหรับคนที่อยากจะมีบ้านพักต่างอากาศเอาไว้พักผ่อนกันชิลๆ EP นี้ค่ะ เราจะมาแนะนำวิธีในการกู้ซื้อบ้านหลังที่ 2 ค่ะ หลายคนสงสัยว่าถ้ายังผ่อนบ้านหลังแรกไม่หมด จะกู้ซื้อบ้านหลังที่ 2 ได้หรอ บอกได้เลยค่ะ ว่ากู้ได้แน่นอน ขั้นตอนและเอกสารของการซื้อบ้านหลังที่2เนี่ยนะคะ จะเหมือนกับการกู้ซื้อบ้านหลังแรกเลยค่ะ เพียงแต่ว่ามีเงื่อนไขของธนาคารในการพิจารณาเพิ่มเข้ามา ตุ๊กตามีวิธีการเตรียมตัวมา 3 ข้อด้วยกันง่าย ๆ ค่ะ 1. ต้องตรวจสอบภาระหนี้สินในการกู้ซื้อบ้านหลังเดิมก่อน ถ้ายอดหนี้เหลือไม่เยอะมาก แนะนำให้ปิดก่อนที่จะทำการกู้ซื้อบ้านหลังใหม่ค่ะ เพราะเราจะได้ไม่ต้องมาแบกรับภาระหนี้ที่มากเกินไป และยังมีโอกาสที่ตัววงเงินกู้ของเราเนี่ยค่ะ จะสูงมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าไม่สามารถปิดหนี้ก้อนนี้ได้จริง ๆ ก็ต้องทำใจค่ะ ว่าเราจะได้วงเงินกู้ที่ลดลง และอาจจะมีโอกาสที่ธนาคารจะให้กู้ยากมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ 2. วางแผนทางการเงิน เพราะธนาคารจะทำการตรวจสอบความพร้อมของเราว่าผ่อนบ้านหลังที่ 2 ไหวไหม โดยดูจากยอดหนี้ทั้งหมดที่เรามี โดยภาระหนี้สินทั้งหมดรวมกันแล้วต้องไม่เกิน 40% ของรายได้ เช่น มีรายได้ 100,000 บาทต่อเดือน ภาระหนี้สินสูงสุดต้องไม่เกิน 40,000 บาทเท่านั้น ดังนั้นสมมุติว่าเดิมทีมีหนี้เก่าอยู่ 20,000 บาท เท่ากับว่าเราจะสามารถผ่อนบ้านหลังที่ 2 อีก 20,000 บาทเท่านั้นค่ะ 3. เราสามารถหาตัวช่วยเพื่อแบ่งเบาภาระของตัวเอง และทำให้การกู้ซื้อบ้านราบรื่นยิ่งขึ้น คือการหาผู้กู้ร่วม โดยเราจะหาผู้กู้ร่วมเพิ่มได้สูงสุดถึง 3 คน ซึ่งจำนวนนี้ค่ะ อาจจะแตกต่างออกไปแล้วแต่เงื่อนไขของแต่ละธนาคาร และปัจจุบันนี้ค่ะ คู่รัก LGBTQ+ สามารถกู้ร่วมกันได้แล้ว แต่แนะนำให้ไปปรึกษาแต่ละธนาคารก่อนนะคะ เพราะเงื่อนไขของแต่ละที่อาจจะไม่เหมือนกัน และอีกวิธีคือการรีไฟแนนซ์บ้านหลังเดิม เพื่อลดดอกเบี้ยค่าผ่อนบ้านสำหรับผู้ที่ผ่อนบ้านเกิน 3 ปีแล้วค่ะ สุดท้ายจริง ๆนะคะ ใครที่วางแผนซื้อบ้านหลังที่ 2 ภายในปีนี้ มีข่าวดีก็คือแบงก์ชาติปลดล็อก LTV ให้กู้ซื้อบ้านได้ 100%ไม่ว่าบ้านราคาเท่าไหร่ กู้เต็มที่ได้เลยค่ะ โดยมาตรการนี้มีถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2565 นี้ค่ะ ส่วนใครที่คิดว่ายังไม่พร้อมภายในปีนี้ ก็ต้องรอดูมาตรการจากทางรัฐบาลในปีหน้ากันอีกทีนะคะ แต่ถ้าเป็นไปได้แนะนำจริง ๆนะคะ อยากให้ซื้อภายในปีนี้จะดีที่สุดเลยค่ะ
หากสนใจลงทุนในพูลวิลล่า ทักหาเราได้นะคะ